หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ไปติดตามปู่มณีผลสเปเชียลด้วยนะ
เธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี
มือสอง
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียค่า
เอาคุณ
เอา ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม
อย่าเพิ่งออกไปนะเดี๋ยวนะพี่นันจะประกาศนะ
พี่จะขอสัญญา
กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะที่รัก
จะรักแก้วตาจนชีพมาลา
เดี๋ยวพี่นันจะประกาศนะอย่าเพิ่งออกไปนะ
ย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปไม้
พี่นันรู้นะพี่นันเข้ารอบนะ
มา คนดี
ที่การแข่งขันเต้นนะคะ
ยึดติด
ยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะแต่พี่นันจะประกาศว่าอะไรนะคะ
เป็นแม่ไม้ บ่เป็น นะแม่ยอดยายี
มันยังไม่มีการตัดสินก็จริงอยู่แต่พี่นันยัง